นะครับ การตั้งองศานะครับ ต้องยกหนีผ่าเฉียวนะครับ ให้มันได้เวลาเต็มรถนะครับแล้วครับ องศาแบบยกบ่ต้องเร่งเครื่องก็ขึ้นนะครับสำหรับอู่เฮานะครับผม นะครับ องศาต้องอย่านอนหลายนะครับกระบอก ครับการกอก็ต้องกอง่ายๆนะครับ ผมพี่น้อง ยกก็ต้องสูงนะครับ ผม นะครับวางพื้นเนาะไอ้เพิ่นเบิ่งจังหวะกอน้ำนะครับเชิญ แต่ที่เบิ่งจังหวะกอน้ำนะครับ การตั้งองศาระนาบพื้น ระนาบพื้นอีกระนาบสุดเนาะ ระนาบสุด เอา ระนาบสุดเลยนั่น วางสุดให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับการเกาะนะครับมันต้องเกาะง่ายๆนะครับอย่าสูงหลายแล้วก็อย่าต่ำหลายเอาแบบพอดีพองามนะครับผม ตัวนี้ก็อย่ายืดออกมาไกลหลายนะครับเด้อตัวนี้เอาพองามๆนะครับผมถ้าออกไกลหลายกะการยกการหยังมันอาจสิ โยกเยกมากกว่ากันนะครับเอาพองามๆนะพี่น้องเอา จังไปพอกันขั้นที่สองเลยครับอยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัด ศรีสะเกษต่อเลยนะครับ